안녕하세요 여러분 สวัสดีนะครับ ผมพบกับผมนะครับ โอจาก Learnkorean Together ทำเอง ทำด้วยตัวเอง เดี๋ยวทำเอง คำเหล่านี้พูดว่ายังไงครับ เคยสงสัยกันไหม เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เวลาเราจะพูดว่าทำเอง ทำเองหมายถึงอย่างเช่น เออทำเองดิ บอกแบบบอกให้เขาทำเองอะสมมติเขาทำกับข้าวอยู่ใช่ไหมเราบอกว่าทำกับข้าวเองดิ คือแบบเราไม่ได้ทำให้ให้เขาแบบทำเอง หรือเราจะบอกว่า เอออ๋อ เดี๋ยวจะทำเอง คือมันมีงานอยู่ใช่ไหม แต่เราแบบ เอ้ยไม่ไม่ต้องไม่ต้อง เดี๋ยวเราทำเองเนี่ย หรือมีคนจะมาช่วยเราบอก เอ้ยไม่เป็นไร เดี๋ยวทำเอง อ่ะ เราจะพูดคำเหล่านี้ว่ายังไงครับนะ เรามาดูคำแรกกันก่อนนะครับ ทำเองนี่ก็คือให้ สมมุติว่าทำยองสิเมียยสักอย่างเราบอกว่า มันสมมติมันทือรอยโยมันทือรอยโยทำนะมันทือรอทำนะครับ เราบอกใช้คำว่าซึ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 โรนะครับซึซึโรมันทือรอยโยซึซึโรมันทือรอยโยก็ทำเองหมายถึงทำด้วยตัวเอง ส่วนใหญ่แล้วเราจะไม่ค่อยใช้ซึซึโรกับตัวเองนะครับ ส่วนใหญ่เราจะเป็นการอธิบายอย่างเช่นบอกให้เพื่อนซึซึโรเฮซึซึโรเฮซึซึโรมันทือรอยโยน้อยนักที่แบบจะใช้กับตัวเองนะส่วนใหญ่จะใช้คนอื่นครับ อีกคำหนึ่งนะครับ ก็คือคำว่า 직접 นะ 직접 อย่างเช่นเราบอกว่า 직접 하세요 อ่าทำเองดิอ่าชิกรุณาทำเองครับ หรือว่าได้โปรดทำเอง 직접 하세요 อันนี้แบบสุภาพเลย หรือ 직접 해 직접 해 ทำเอง อันนี้ก็บอกทำเอง 직접 하세요 직접 해요 นะครับ หรือ 직접 만들어요 ก็คือทำเองเหมือนกัน ในหลาย ๆ ครั้งหรือบางครั้งเนี่ยทั้ง 직접 หรือ 스스로 เนี่ยมันก็เขาเรียกว่า 거의 바꿔 쓸 수 있어요 ก็คือแทบจะใช้แทนกันได้ หรือว่าในหลาย ๆ กรณีการใช้ 스스로 อาจจะดูแปลกๆนะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันต้องอยู่ที่ประสบการณ์นะครับ อยู่ที่ว่าเราเห็นเยอะแค่ไหนเราถึงจะบอกได้ว่าไอเนี่ยมันแปลกหรือมันปกตินะครับ อีกคำหนึ่งเดี๋ยวจะทำเองไอ้ฉันนี่แหละฉันเรานี่แหละ เดี๋ยวเราทำเอง เดี๋ยวฉันจะทำเองนะ ซึ่งการพูดว่าเราจะทำเองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วนะครับเขาก็จะพูดว่าจ้าจา 알아서 할게요 นะครับ 알아서 할게요 พูดงี้นะ ถ้าแปลตรงตัวอาจจะแบบมันเหมือนอาจจะเหมือนว่าเออรู้แล้วเดี๋ยวทำเอง เออรู้แล้วเดี๋ยวจะทำนะแต่มันไม่ได้มันไม่ได้แปลได้น่าเกลียดขนาดนั้น มันหมายถึงแบบเออเดี๋ยวจะทำคือเดี๋ยวเราได้จะทำเอง สมมติเราบอกว่า 알아서 먹을게 เออเดี๋ยวจะกินเอง หรือว่า 알아서 걸어갈게 เดี๋ยวจะเดินไปเองนะ คือแบบมีคนอยากจะไปส่งเราเราบอกอ่ะไม่เป็นไรอ่ะ괜찮아요 괜찮아요 알아서 갈게요 อ่ะเดี๋ยวเราเดินไปเองนะหรือว่า 알아서 할게요 นะครับ 알아서 할게요 นะใช้ได้นะมันไม่ไม่ใช่คำหยาบแล้วก็เป็นคำที่แบบปกตินะเดี๋ยวเราทำเองนะเราบอก 알아서 할게요 เดี๋ยวทำเองนะครับ 알아서 먹을게요 알아서 만 만들게요 นะและนี่ก็คือนะครับด้วยตัวเองนะครับทำเองทำด้วยตัวเอง เดี๋ยวจะทำเองนะเดี๋ยวผมทำเองฉันทำเองนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับก็ ตรงส่วนนี้สำหรับใครที่ยังไม่รู้ก็จะได้รู้กันแล้วใช่ไหมครับแล้วก็ทุกๆคนนะครับอย่าลืมนะครับเอาไปฝึกใช้แล้วก็ลองใช้ดูนะครับไม่ยากนะครับทุกคนทำได้นะครับส่วนใครที่ สงสัยหรือว่าสงสัยในส่วนไหนหรือว่าในส่วนของแกมมาตัวไหนติดตรงไหนก็คอมเมนต์สอบถามไว้ด้านล่างได้เลยนะครับคอมเมนต์많이 남겨주세요 여러분 좋아하고 구독도 해주세요 แล้วก็เดี๋ยววันนี้พอแค่นี้ไปก่อนนะครับลงดึกมากเลยและเดี๋ยวพรุ่งนี้นะเจอกันนะช่วงช่วงเช้านะครับเดี๋ยวผมมีอะไรมาเซอร์ไพรส์ด้วยนะครับไปจะไปงานพิเศษกันแล้วเดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับพรุ่งนี้นะครับช่วงเช้าวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับคือรอมถามเมชิกันตัวมานายโยอันยองสวัสดีครับ